ข่อยบ่เล่นกับเจ้า
เพิ่น
ชนะหลายปานใดก็บ่ว่าดอก ชนะเดียวนี่จบเลย
เดิน เพิ่น มึงเข้าไปกินหั่นเนาะ มึงรอ รอโอ้
เต็มที่ก็ต่อ
ไม่มีแล้ว น้องแรม ไม่มี รอกินลูกเดียวแล้วข่อยนะ
บื้อ คำบอกคำจ๋า ไอ้มาดเจ้าเบิ่ง
บ่ต้องลิ้นเนาะ อ้ำข่อยอะ บ่ต้องลิ้น
เว้าบ่เซาแล้ว
โอ้ย หมูอันนั้นไปบอก
หมูอันนั้น
หมูนี่
กันคือว่าเว้ากัน
เออ มันเงียบ
ตาอ้อยเขา
อ้อยเขา อ้อยเงียบ
อ้อยเขานะ
อย่าคิดโดน มึง
อย่าคิดโดน
เอากันเอา
กิน
ไป
กินนี้
ไปหนีไปก่อน
เอาแล้วแต่เจ้าเลยนะ ข่อยก็เข้าคนเลยเนาะ บ่จับ อย่าจับนะ ข่อยสิเดินนะ
พูดน่ะ
ข่อยบ่ต้องจับมองข่อยหรอกนั่น ไป ไป
เฮ้ย
ไป อย่าสนตัวนั้น
ไป บ่สนคือกัน
อุปโปย
เขากินน่ะ
สอง ไปนี่ก่อน
กิน
ไป
เฮาจับกิน เฮาจับกินนี่ก่อน
เจ็บไว้น่ะ
จับกินนี่ก่อน
โอ้ย มันเลียใจเขาเนี่ย
แหม ว่าเมื่อย เป็นไงอ้ำ
เมื่อไหร่ไปตะกันชนะเนี่ย ถามคนนั้นถามคนนี้เด้อ
เป็นพยานซอยนะ ข่อยบ่ได้โกง
บ่ได้โกงหรอก
บ่ได้โกง
โอ้ บ่ได้อีกนะ
แต่เขายังเงียบนะ
ข่อยบ่ได้โกง
ไปก่อน
ไปเฮา
จับกินอีก
ไปเฮา
น้ำมันเต็มถังไง
โอ้ย จับไหล ไหล เพิ่น เห็นบ่
โอ้ ได้ที่เพิ่นน่ะ
เอ้ย
อยู่ตาใด อยู่ตาใด
เออ
เอ้ย มานี่ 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 ฮัด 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 เฮา นี่ นี่
นี่เลย
เอา ล้วน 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 หมากได้เปรียบก็ยังล้วนอยู่
ไอ้หยิบผิดตัวอีก
สินอนก็บ่ได้นอนเด้
แม่น
อ๋อ อยากกินนาน
โอ้ย <laughs> ไม่ได้คิดนาน ไม่ได้คิดนาน เอ๊ะ
บ่ได้แล้วเฮา
ไม่ได้คิดนาน แน่
เอา ยอม ยอม ยอม
น่ะ ยอมความ
เพิ่นน่ะ ถามไอ้มาดเบิ่งแหน่ ถามจารย์มาดเบิ่งแหน่ เป็นจั่งใด
เออ ต้องยอม
เออ
ไป
อิหยังวะ ไอ้มาดเบิ่งไหนแน่น่ะ
ไป ไป ไป
เขาตั้งหมากไว้แล้ว เดินสองตา เงียบเจี๊ยบมื้อเนี่ย เงียบเจี๊ยบ เงียบเจี๊ยบ
นี่ก็นะ
แอะ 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 อ้าว อ้าว เพิ่นน่ะ โอ้ย มาดเพิ่นได้ใจเด้อ เพิ่นน่ะ
เอาได้นี่ว่าอ้าย ได้
สิล้มบ่
ว่าสิล้มแล้วมันล้มบ่ได้
ล้มบ่ได้
สู้ให้กิน
ล้มมา พ่อใหญ่บอก ล้มมากันน่ะ เออ เออ เสียงขึ้นแล้วเด้อน่ะ ว่าเพิ่นได้เปรียบไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ
เว้ย
เออ ล้มมาเพิ่นว่า
มาหยัง
เขากินแล้วเนาะ
เขากินนะ เขากิน
บ่ให้กินดอก
ก็เขากินจะได้ มึงอด
โอ้ เสียเปรียบ
มึงอดเขาก็ไล่กัน
ยาวเลยเนาะ
เอ
ไปคนเฮา
เอ้า คือให้เขากินหลายอย่างแท้ มึงหักขาอีกเด้
โอ้ย ตายแล้ว ขึ้นคักอะ นิ่งเงี้ยว่า นิ่งเงี้ย เอา สอนเงาแล้วก็ปั๊มอะ
เข้าฮอส กิน ให้กินก็ได้ เข้าฮอส
เฮ้ย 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 ตายก็ เอ้า ตายพี่
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
รวน รวน รวน
ไม่มีรวน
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 จับสายแปดเขาบ่ได้เด้อเนาะ
โอ้ จอด นี่จอด
นี่
นี่จอด
น้ำมันเดินทาง
จอด
นี่
จอด
นี่
นี่จอด
นี่
กินสองแล้ว
ว้า เดี๋ยวน้ำมันเต็มถังเหรอวะ
เสมอ
นี่
เอาว่าเราปึ๊บ
ปึ๊บ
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 เอ้ย
เอาอีกแล้ว เต็มถังอีกแล้ว
ปึ๊บ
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 เข้าตานี่แม่นบ่
ไปสู่ทางพุ้น ไปสู่ทางพุ้น
สร้างวะ สร้างวะ
เข้าทางนี้
ไปเลย
คือบ่ไปสู่ทางพุ้นวะ
ถอยปั๊บ
ไปเลย
บ่มีทางไป
บ่มีไปแล้ว เฮ้ย
เอ้ย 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 มาแล้ว มาแล้ว เอ้า เอ้า โอ้ย
ปึ๊บ กินสอง โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ
เอ้ย ยังดีเนี่ย เออ น่ะ โอ้ย วนไหวเด้เนาะ
บ่อยากเฮ็ด
เออ
บ่อยากเฮ็ด น้ำสิจืด
เออ
ใช่เลย มัง